สุดยอดอลังการมากครับประเทศไทยน้ยพี่ต่อยนี่พี่ต่อยเล่นบ่พี่ต่อยปั่นเขาใน่ต่อยเนาะสี่เลนได้ดิสี่เลนเลยเนาะรถ่นหน่้อยเล่นหล่นลายนะพี่นนะลายลายบ่ลายลายเฮงแล้วก็ยังบ่อยเหมือนมันนับปั่นแมงเราก็ปั่นเพือหาหน่อยปั่นแมงเมาแมงเมาปั่นแมงเหมาลายเองลินโอ้ บัรยากาศกี่น้องเอ้ยใจเรื่อเนาะเมืองไทยเขาบอกว่าประเทศที่นาไรไฟสว่างูนทางสะดวกสบายนี่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นี่เองหน่อยเดวเนาะมันเี้แต่นี้ทได้เรื่องจริงเลยเรื่องจริงได้ประเทศไท้โอ้ยดูดดูดดยโอ้วีาจบคลิปไปก่อนจบคลิปไปค่อนเนี่ยภาพเหมอน่าเที่ยวพี่น้องเปนอย่เงไรพรอบใจเริ่แมะหลายเสียงหลายอย่างแต่คนก็จัดในมีี่น้องครับผม ดีใจปะดีใจไรไอ่ดีใจไรในใจนะถ้าหากโอกาสหนานะชาสนานะได้เกิดเป็นคนไทยเนี่ยพุ่ิใจที่สุดอ่ะเลยใจแบบว่าคนคอมเมนต์บอกเจ้าฤษีด้วยคนบอก่ให้เจ้าเห็ุบุญหลายๆสนาจะได้เกิดเป็นคนไทยบุญกับเฮ็ดสามเอาเฮ็ดได้เลยเตยนักที่เฮ็ดจะได้บุญกับแบบว่าบานาสนาเขาน่ะมันบบมีศาสนาหรือศาสตร์นีกับบมีบุญบาสนาเกิดมาเป็นคนไทยหรอกพี่น้องอเ เปล่าพ okay, oh, like ี่น้องเลยนะครับผมกะโอเคนะครับผมพี่น้องคลิปนี้กะโอ้พี่น้องเอ้ยคนก็ยิ้องวะคนก็ไลยไดยเตยเห็นปะเตยเยดีะอืมจอใหญ่ก็ไม่ตีวีบึงบึง้ทางคนขามบาทเลยที่เสียใหญ่ดิอ๋ออันนี้คือยังไงเตย <laughs> Một toàn bay mày nói tới nó tết e ôi con cái này này rồi ลายี๋ยวสังเกตุเจ้คนไทยป้ะต่างชาติไม่แต่พลังเนาะโดนโดนโดนเขาไปแล้วรถคือพุทธบาทรถจับเลยจับบ่เขามาเห็นเลยนี่น่ะกัมาเห็นกับแบบนี้มันติดไปห้าพันบาทดูดิโอ้นี่ตู้ไฟได้เนี่ยตู้ไฟแมนตู้ไฟเขาใส่นี่แมน สายไฟบระยุกต์สายไฟอยู่ลุมเลยอยู่บนที่สังเกตมีสายไฟปะในรถหรือจะชาวต่างสาโอ้สังเกตบมันมีสายไฟปะมันมีสายไฟอยู่ลุมดินอยู่เลยอยู่ดินเอ้พระเจ้าเอาไฟลงดินก็ให้เดินไตดินเลยบนแล้วสวยงามอ๋อเดินเดยนเดินเดินเดิเดินอย่าเพิ่งนี่ไม่ใช่คนหัววีนอ๋อต้นไม้ที่ต้นไม้ประดับด้วยต้นไม้เดินเลยต้นไม้จับอะไรปะ ต้ไนไม้ประดับโดยต้นไม้เอ,อเอาแซมนิดนายเตอน่ยโอ้ดิบเาป็นตัวะได้ขนาดว่าากือย่างเงยเเล็กเ็ดโอข้าเครือปัานเฮ่าในเห็ดเคลือนั่นได้ด้เห็ดขางมักแตงเนาะนคือสิคา,ากว่ะเอาเล็กเ็ดเลย

แล้วก็นีดีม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 ีบอกได้ว่ารถลดไซได้ผ่านจุดนี้ดีดีอ๋อรถเมย์บ่หนิแม่นหนิอ๋อบอกมาทุกราคาต่ได้มีมัดนี่นะพี่น้องนะป้ายรถเมย์พี่น้องอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องนะนี่จะเป็นตู้ไฟพี่น้องเนี่ยก็ทางกระยาจะวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะทุกคน่มโอ้โดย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 โอ้ โดยโดยโดยรถกันไว้แบบรถจักรเปนมาโดยโดยโดยโครับสบายดีสวัสด um, ีครับผมพ่อแม่พี่น้องมดสุกุจุคนครับผมอยู่กับบินเบาเล้าแล้วกรับเบาเตยซันเนลนะครับสวัสดีบ่าวินครับสบายดีสบายดีไอเตยมื้อนีผ้าหย่หยางหอบบุญบาทโดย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 เนาะีเงี้ยเียโดยยุติจะปิดคุบจุมมิดยังกระดูกสกุมวิดบ่นี่แมนแมนถนนสกุมวิดได้นี่ถนนสกุมวิดเลยแมน โอ้ขังแรลกไดเตยรถรถดู้บัตนี้โอ้รถสวงามจ้ะ b m เป็นราคาเป็นหลานผไม่ใย่เตยขวาควาบ่โอ้วัดเจ้านาใช่ไหมขี่ไปเตย้านากัะเดิมมี้เดินีดินดินโดยๆตอนนี้กันยดแปดบ่ไมีขี้พุนน่ะช้่ทางหน่อยเตยเนาะ กลางเกตตรงทางยางเด้อโดยทางบาดตัวนี้ยามนี้เพิ่นบ้านนตกหลายเด้น้อยเลยเป็นกต้มเด้รถลาแล่นบ่ได้เด้ยามนี้พนกต้มในรถก็เพงเด้แต่ว่าแต่ว่าประเทศไทยบ้านเพิ่นนี่สบายสบายเนาะบ่ย่านโอ้ยทางนี้มาาแล่นได้คือกลางถนนก็เต็มด้วยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้คือก็คือจังสได้บ่วินเขา ขาพัฒนาในเป็นพื้นที่สีเขียวได้มากขึ้นจริงๆโดยโดยโดยเป็นนโยบายของพรคหลักประด้โดยโดยโดยเป็นนโยบายของบาทประดอ๋อ้หม่ก็มาปลูกเลมปลูกใสเลปลูกใส่นปลแปลว่าพื้นที่ว่าง่ไรนะว่าหาพืชหรือว่าหาต้นไม้มาลงเลยนนาะนดยยโด phi lộn này mình có thể kể bằng này tân ông sukum bít nó tân yang tân yang bột cái thang bột cái thang bột cái thang bột <laughs> <Chàm căn cười> cái thang bột cái à, thang bột cái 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 thang thang ย่างไม่ดูว่ะมันเป็นบักเป็นบักน้อยแตยเออแล้วคนปกติย่างทั้งนี้เหอออลื่นเนาะธรรมดาวันนี้คนคนผู้พิการวันนี้อ่าลับใจย่างโตจุดจุดกปหมดว่ากันได้ทางทางอ่ะแล้วเห็ดบองโดยโดยเลยโดยโดยคนพิการหัวกระซิยุดได้ไหมนี่โอ้ยเยอะนอยเลยหูเลยเนาะแฟนเพิ่นในหูจากขพิการคนพิการแบบใดว้ายบาดเฮ็ดให้ถึกเลยเนาะโดยโดยโดยโอ้เป็นความรู้นน้อยแตยนะ โดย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 ไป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 โดยโดยสะพานวากาตีเซ็นอีเซ็นนี่น่ะส่วนเล่นอยู่ไหนเล่นไปเล่นมันเลยกล่องวงจรติดเต็มเลยนะต่อยเต็มเล่นไปเล่นมันนี่ได้บ้านเพลน โดยพอรถก็ไหลแต่เ้ยรถก็ไหลนี่แหละคนล่าเขาจะว่ารถอยู่บ้านไหลเขาจะว่ารถนี่นี่ไทยหันน้อยเขาบ้ารถอะไรกังนี่รถตู้มันก็เป็นอยู่นี่รถตู้แปลกประหลาดแต่ว่าเอ้อชาวไทก็มีตะเล็กน้อยเตยเนาะมีตะเล็กก็มีปุ่นเดี๋ยวชาวต่างชาติก็ไล่เรื่อยๆเตยเดินไปเดินไ จะมีสูตรความจริงนะมือนี้ดยยต้องดัดต่อได้ก็บไว้แ้เพาะว่าเป็นจีด้ยกันยมนนเลยนะเลื่อมเม็ดเม็ดเนาขนาดเลยยันุนบานเฮานี่มีแบบนี้เตย่มเ่เอามบานหมีมันก็ูแบบนี้มีกุบัมีกุบบาทหบานมีอยู่แตู่แบบนี้อจะไปยสัมฤอาจจะเยอสัมฤ แต่ว่าบ่ได้ป uh, uh huh. ู่ประด้ปู่ขนดกิจแบบนี้ปู่อยู่บางหมองปู่อยู่บางหมองเนาะบางที่็นบางที่กับปู่ปรด้วประมาณนั้นอ๋อเขากระเทือนเป็นลมเป็นบ่อบ่อกระเทือนเขาเอิ้นว่าไปบ่สุดทางเนาะ่าชาวต่างชาติก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยเท่าต้นไปก่อนเฮาล่ะโมเจ้าบงต้นไม่กนเฮาได้เนาะออนซ้อนรถนี่ข่อย นี or, so so oh, ่ลายหลักเลอดเงินตัวเงินตัวลาบางคนมาคอมเมนต์ว่าเหลือยู่ลาหลายกขอยู่ไทยหมเงินอยู่อ่ะป่ะเอายางมาวาไว้เต้ยยางยางได้๋ยเบื้องเขาแค่จุดเดียวนี่กับหน้ามืดแล้วเขานับรถนะโอ้แล้วอบอันับลำได้เออไม่ใช่ลำกระดับ่ด้อบอนับเจ้านับไปบ่นี่จอดอยู่ทีเดียวเป็นพันๆคันเออนี่รถูซ้ำหอนี่เป็นซิกเมนเจอร์เนีย แต่งทักแน่เป็นรถที่ต่างชาติมากเลยต้องนั้เลยโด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 ยอยู่เชิงก็มีครัวครัวมิตาเล็กเิดสะพานลอยมิตาเล็กไใบพายยางเิดเอ้ยจักรยานหลอกหนาหลอกลังเลยรถทิพย์นี่บ่มีคนลักไปเตยคนลักแย่คนกักจอดป้าว่าอย่งสี่นะลอกหลอกนิดป้าปันเฮานี่หลอกคนแจรแบบนี้บ่เหลือนะพี่ตัดพี่ได้แล้วได้เหนอันนี้นะสวยเป็นหมื่อเลยอ่ะ ดอยมีตะเล็กน้อยเตยเนาะโอ้โหไม่ว่าใครจะพู Somehow, you know, s <S so ่อ you ย know, so ู so ่บ um. right. ้านคนเล็กคนเห็่เนี่ยว่าโดนี่อโศกอโศกอโศกป้าโต๊ะไปน้องเลยรถมาติดอยู่ที่ไพแดงนะไปน้องนะให้คนข้ามนะไปน้องนะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่โบกนะเตยนั่นเด้โอ้เจ้าหน้าที่จอดจอดก็ผลอํานวยความสะดวกให้ประชาชนแม่นบ่นี่เด้คอนซิคคอนซิคสีอาน์ครับมีตัวจบบ้างอ๋อโดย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 เนี่ย เห็นเลยเห็นไปอยู่ติดติดอยู่ไปเคียวมันบอกทางล่างล่างรถไฟอ่ะอ๋อโดินดยนดนเขาบอกว่ากรุงเทพชีวิตดีๆที่นี่ชีวิตลงตัวชีวิตดีๆที่ลงตัวโดยไม่มีชีวิตที่ดีที่ลงตัวคุงอยู่นี้มาอยู่ประเทศไทยนี้เขาจะว่าเยนสบายเลก็ถ้าให้เฮาเดาก็แบบว่าใครอยากเห็นวิวแบบอยากเห็นความเจริญเนาะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะมาเมืองไทยแมน ก็ถือว่าชีวิตนี่เปลี่ยนแปลงปูจราจรน่ยติดแอร์นะติดแอร์มาเถตยบ้านเขาติดพารลมนะพารลมยังมุมีเออมงด้วยไอ้ไม่ไผ่นะเจ้าเห็นอยู่บ่ป้อมยามตำรวจบ้านเฮาเป็นเด็กที่จะเคยเห็นบ่มุงด้วยยาขาน่ะเตยมุงทั้งกระสีแล้วก็แอบแฟนโอ้เจ้าเห็นอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่เห็นอยู่อยไปตลาดอะไรยังเห็นแต่ว่าแถวบ้านใอยน่ะมุงยาขามุงยาขาเขามียาขาเอาเลยแล้วกร แอมด้วยไม้ไผ่บ้านแบบว่าเขาเามาชับๆผนาเต่อเป็นแผ่นเป็นแผ่นค่ะนี่รมติด A นี่รถติด A อย่างี้โอยรถรถมีไนลเยอะน้อยโควิดรถนี่โอ้ไหลเลยตัวเอง พวคนเล่าเขามาคอมเมนต์เขาบอกว่ารดอยู่เล่าหลายเจ้าเจ้าเบาดุบมาแล้วมาหนับเนี่ยผู้ใดมีความคิดว่าประเทศไทยลดในประเทศไทยน้อยที่สุดคอยเสียให้คนเมื่อละพันบาทคอยเสียจ้างนะให้คนมานั่งมานั่งนับนี่บอกนางนางหนับรถอยู่นั่งเบิ้งยี่สิบเนาะบอกให้นั่งนับว่ามีจัะขั้นที่แลนมานับทันบเนาะนับให้มันทันเด้เขาบทันเขาเอาขันละห้าร้อยขึ้นเด้อ๋อมันปั๊บคันละห้าร้อยเด็กเขาจเอาผม มีคนลาวบางคนว่ายนรถอยู่บริเวณลาวไล่เป็นบ่แม่คนเราใช้แต่น้อยน้อยบ้านั่อเอาความคิดได้มาคิดมันรยู่ไทยน้อยเราคนนับนับนี้กันว่านับรถบือกันนับโป๊ทันเลยคนชีพคนขันละห้าร้อยเอาขึ้นมาเถอะขึนแล้วปั๊บน้ะขันที่นับเอาเมื่อห้าร้อยห้ารอเาก็มีกฎระเบียบดือยกันเอาเลยเล็กว่าโอ้แนวหนักเนาะมันสิน้อยเยอะเหืออมาเลยมดมอเพ็นนะรถนี่นะา

นีกนอาจจะลิป n า a นิดหน่อยเลยเนาะยาวเลยลิปนี้โอ้อยู่มุมนี้งามขนาดไหนต้อยว้าพี่น้องอยู่มุมนี้งามมันรพีนอนเลยนี่นะปาดุกพี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องประเทศไทยเมืองไทยนะพี่น้องนะอ่าเบาวินขอฝากคลิปหน่อยหนึ่งนะพี่น้องนะบานถ้าหากว่าคนเล่าบางคนเนาะออกมาว่าว่าประเทศไทยบ่มีรถเบาวินให้มื่นตาเบิ่งกับข้างในเตยให้คิดเบกันก่อนใครมาเบิ่งกับตาก่อนก่อนสิเบลวินจะออกไปอะนะเจ้าเบลวินนั่งเจ้าอายเนะ้ยเอาได้ไหมก็ได้ เขาผมเป็นคนเล่านะไอ้เขาจะปล่อยเตยเขาอะไรแต่เขาผมว่าเออกยินผมจะได้เขาบอกให้เขานำบเขานี่เาคนไออืมโหคนเล่าเขานี่แหละมันวอกมาถึกเด็มันมาแมนันแมนความปจริงอ่ะเฮ้ยมนมนบนเป็นจริงะอืม นตกกอเพียกเนีอดอดยโมยเขแบงบ้านกัากรแพงตึกกระปุกด็ลัอหลัไปเตยขอยาเขาจอดยู่นี่บปล่ไปบ้านเขาจอดแบบนี้นะเตยนะต้นจะมจะห็น Một <laughs> <Rất là heo. cười> tên sao mà đọc sẽ mong điều này cả hai bây leo Rồi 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 Mặc phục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  Dù lao hào mắc tạch Mặc tạch mặc hết tháng có thể Mặc phục

ขอเนี่ยมาชวนนี่ป่ะโอ้ยพี่น้องเลยสิ่งหนึ่งแมนสิ่งหนึ่งแมนเท้าเท้าเท้าอาชีพสวัสดีสบายพี่น้องจบคลิปเพียงกั่เนี้ยเดี๋ยวจบที่บนสะพานเนาะเดี๋ยวจบที่บนสะพานเนาะแบ่าวบ่าุลีได้เต๋ยนะคอยมาเที่ยวประเทศไทยมีความสุขเน่เต๋ยแต่อยู่ประเทศไทยที่ความสุขแต่ว่าเราเกิดมาครั้งเนึ้อนะ ยางกระเจียวกะเทือหาช่านี่แน่มมีเนาะโอ้เห็ดขักแถิดเตยตพี่น้องเลยต่อเตยพลซานเอลยางขึ้นครัวแล้วพี่น้องโอ้มีลังคาพร้อมเดี๋ยวเดี๊ยวเดี๊ยวเดี๊ยวมีกล่องวงจรอุ้ยพี่น้องมีกล่องวงจรพร้อมพี่น้อง อยู่อยู่อยู่เทิงขัวมีกล่องวงจรกล่องวงจรปิดนะพี่น้องนะนี่ตาเทพดาตาศักดิ์สิทธิ์พี่น้องนี่โอ้เมตตาเลดด้วยโอ้มุมนี้ไอ้ต้วยสุดยอดอลังการมากครับประเทศไทยโอ้ยต้วยฮะ นี่พี่น้องเล่นบ่นนปั่นเขาในยต่อยเนาะสี่เลนเล่ดอีสี่เลนเลยเนาะหล่นนห้อยเล่หนนพี่นะง้ายาบ่ลายเหงแล้วก็ยังบ่อยเหมืนมันนับปันแมงเรากันเพนหาน่อยเลยันแมงเมาแมงเหมาปแมงเมาร้ายเหงงลินโอ้โหรรยากาศพี่น้องเอ้ยจะเละเมืองไทยขอกว่า ที่นำไล่ไฟสว่างทางสะดวกสบายนี่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นี่เองหน่อยเดยเนาะม่เป็นแบบนี้แต่น้ได้เรื่องจริงเลยเร่องจริงได้ประเทศไทยโอ้โหดดยดยยจบคลิปไปก่อนจบคลิปไค่อยเนีเน่ย้าคนว่าเปนมาเที่ยวพี่น้องเปนอย่ควาเจิญแมนหลายเสียงหลายอย่างแต่พวกจัดในพี้องครับผมดีใจะดีใจไรไอ้ดีใจไรในใจนะ ถ้าหากโอกาสหน้านะชาตนานะได้เกิดเป็นคนไทยเนี่ยภูมิใจที่สุดอืออือเลยใจไม่หรอกเนาะแบบว่าคนคนเข้าเม่นบอใจสิได้คนบอกให้เจ้าเห็นบุญหลายศาสนาจะได้เกิดเป็นคนไทยบุญกับเฮ็ดสมเอาเฮ็ดได้เลยเตยทักทีเฮ็ดจะได้บุญกับแบบว่าศาสนาเขาอ่ะนะมันโบมีโบมีศาสนาหรือนานี่กับโบมีบุญศาสนาเกิดมาเป็นคนไทยหรอกพี่น้องโอเคเปล่าเรื่างนี้ไม่เป็นไรเลยเนาะครับผม โอเคนะครับผมพี่น้องคลิปนี้กะเบาวินขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเบาวินจะมีโอกาสหน้าหรือวันถัดไปเนาะเบาวินจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกคเก่านะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นเกณฑ์การแจ้งเตือนให้วินเบาะลาวด้วยนะครับทักทายสบายดีพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีไอเต้ส